อ๋อ มีลื่นพี่น้องมีลื่นมีลื่น ฝนตกครับเมื่อคืนนี้ฝนตก ฝนตกแรงครับเมื่อคืนนี้ รถฟรีพี่น้อง เปื้อนอีกแล้ว อืม ฝนตกหนักนะครับเมื่อคืนนี้ ออกบ่อได้หรือไม่ รอดูพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าพี่น้อง ก็ตกไม่นานครับตกแป๊บเดียวครับ ตกประมาณสิบนาทีนี่แหละพี่น้องแต่ว่าตกแรงครับ งานแปลงนี้ก็เหลือไม่เยอะประมาณสี่ห้าเที่ยวเนี่ยพี่น้อง ก็จะเสร็จอีกแปลงที่สองครับ มีแดดออกมาแล้วครับมีแดดออกมาแล้ว เกาะไปต่อเกาะเกาะเกาะ ถอยถอยถอยไปดู ไปถอยเด้อ ใส่ดีแล้วน้องถอยไปได้แล้วอืม หม้อลมคาดหัวจี ไปเอ๊ะ เหยียบคาดดูหม้อลมคาดหัวจี พอ หม้อลมคาดหัวคุณอ่ะ โอ้บอรู้จักเองวันนี้ โอ้ ไปเอ๊ะ รถเจ้าไปยัง
โมหาย ใจกินโมหายรถ
รถใสรถเทิงอ่ะรถเต้ ดูฝนตกพี่น้อง น้ำขังเลยครับ ดีนะที่ตกไม่นานครับ อยู่นี่ตกบักแหงพูนะ อยู่นี่ตกบักแหงพูนะ ตกประมาณแต่ตกประมาณสิบนาทีนี่ละ เอาไป ฝนตกหลังฝนตกน้อง จะมีฟรีนิดหน่อยครับฟรีไหม ก็ด้านล่างแข็งครับด้านล่างแข็ง โอ้เปื้อนเลยทีนี้เปื้อนเลย ดูครับทางน่วมหมดเลยครับเฮ้ย ใส่ไม่เยอะนะครับนี่ ใส่ประคองไปเฉยๆครับ ดูทางเปื้อนหมดเลย มาดูที่ถมกันบ้างครับ ถึงไหนแล้วครับ เก็บงานแล้วครับวันนี้ เหลืออีกประมาณคนละ สองเที่ยวนี่แหละครับของเขาน่าจะเต็มแล้วครับผม เราไถจีบได้หรือเปล่า เอาไปมาต้นไม้ออกใจจี เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ลบก่อนลบก่อนลบก่อน